แม้ว่าตอนนี้เรายอมรับกันตามตรงเรายังไม่ใช่ทีมที่เหนือกว่าแมนซิตี้หรอกแต่อย่างน้อยเรามองแค่ตัวเองอะสิ่งที่เราคาดหวังจากทีมของเทนฮากฤดูกาลแรกคือการให้เทนฮากเซตวิธีการ set mindset จัดการระบบระเบียบภายในองค์กรปีแรกให้มันดีที่สุดในการอยู่ top four เพื่อมีตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกไปต่อยอดอนาคตในช่วงซัมเมอร์ในฤดูกาลหน้านี่คือสิ่งที่เราคาดหวังส่วนเรื่องแชมป์เรื่องบอลถ้วยเข้าถึงไหนอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงช่างมันถึงไหนก็ถึงนั่นเราบอกแล้วปีแรกยังไงเราก็ต้องให้โอกาสเขาต้องมาเคาะมาซ่อมมาแซมมาปะผูเต็มไปหมดมันก็ต้องทำแค่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ที่เราคาดหวังคือเรื่องของระบบระเบียบวิธีการเล่น mindset ทัศนคติฤดูกาลที่แล้วนักเตะเล่นกันแบบเล่นเล่นอยู่อยู่ดีๆก็เหม่อลอยเล่นเล่นอยู่เสียประตูแรกปุ๊บมึงถอดเลยมึงไม่เอาเลยแล้วมึงก็เดินเล่นกันเล่นกันแบบงงๆไม่มีความมั่นใจพอเสียหงุดหงิดใส่กันยิงปุ๊บทำเสียทำพลาดก้มหน้าเดินก้มหน้าก้มตาจำภาพแรดฟอร์ดได้ไหมแม่งมีภาพหนึ่งตอนเกมน่าจะ FA คัพหรือพรีเมียร์ลีกไม่รู้ว่า FA คัพมั้งฤดูกาลที่แล้วอ่ะเจอกับแอสตันวิลล่าแรดฟอร์ดไม่ออกมานั่งแล้วแม่งมานั่ง แววตาเหม่อลอยมากในตาว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอ่ะณช่วง moment เวลานั้นคือแบบโหแรดฟอร์ดแม่งดำดิ่งมากกับความมั่นใจที่ไม่มีเลยความมั่นใจไม่มีฟอร์มการเล่นไม่ได้แล้วสภาพทีมก็ย่ำแย่คือเชี่ยแม่งนึกภาพฤดูกาลที่แล้วเรายังนึกไม่ออกเลยว่าแมนยูแม่งจะเด้งกลับมาวันนี้ยังไงอ่ะต้นฤดูกาลเราเห็นเทนฮากคุมทีมแบบโหเจอเบรนท์ฟอร์ดยังยับเจอไบรตันก็ สอนเชิงไปเราจะกลับมาได้จนถึงวันนี้จริงๆเหรอวะแม่งคงโดนขำอะถ้าเราบอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเชื่อเถอะเดี๋ยวเทนฮากแม่งชนะแมนซิตี้ได้บ้าไอ้ที่โดนหัวล้อกันตายห่าโดนล้อกันขี้แตกอะถ้าใครไปพูดคำนั้นน่ะ สุดท้ายเอริกเทนฮากทำแบบนั้นได้ว่ะแล้วทำแบบที่ให้เราแบบเป็นแฟนบอลแล้วภูมิใจได้อะเชื่อเราชนะด้วยวิธีการที่เราลงไปสู้นะเว้ยเราไม่ได้ชนะแบบแค่เราแม่งแพ็คไว้แล้วซิตี้ไม่คมกันเองแม่งไม่ใช่อ่ะหลายๆครั้งแม่งคือพวกเราด้วยซ้ำที่ไม่คมกันแรดฟอร์ดมีโอกาสที่ น่าเสียดายไป2ครั้งอ่ะเรามีโอกาสที่น่าจะคมกว่านี้ด้วยซ้ำซิตี้ครองบอลเอาก็ครองไปสิเรามีวิธีจัดการในแบบของเราอ่ะพื้นที่ที่คุณได้ครองคือตรงไหนใครบ้างที่จะได้ครองบอลนั้นเราจัดการให้บอลแม่งอยู่กลางสนามอยู่ในแดนคุณคุณเอาไปดิคนที่ครองบอลคือใครอาเก้อาคันจี้คันเซโลวอลเกอร์โรดี้แต่ถ้ามากกว่านั้นพวกกูพร้อมจะกระโจนเข้าหาแล้วกูจัดการได้หมดแล้วกูพยายามเต็มที่กูซ้อนกันกูช่วยกันตัวเดียวกูเอาไม่อยู่กูหลุดไปกูเพื่อนกูตามมาช่วยอีกเราเห็นความสามัคคีเราเห็นสปิริตทีมอะเราเห็นในสิ่งที่เทนฮากพูดย้ำเสมอเราต้องการเราจำเป็นเราต้องเล่นในมาตรฐานที่สูงเราต้องเล่นในระดับของเราเราไม่ต้องไปสนว่าซิตี้จะยังไงอะไรไม่รู้แหละสิ่งที่เราต้องสนใจคือตัวเราเองเราต้องโฟกัสกับงานของเราทุกคนต้องโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองซึ่งวันนี้แม่งเป็นอย่างนั้นเห็นเลยทุกคนโฟกัสกับหน้าที่ตัวเองเทนฮากโฟกัสกับหน้าที่ของเขาสำรองมีต้องทำอะไรก็ทำไป ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ส่วนผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนก็ค่อยไปว่ากัน ซึ่งวันนี้ผลลัพธ์แม่งออกมาแบบโคตรน่าประทับใจแล้วน่าภูมิใจด้วย หลังกลับมาจากฟุตบอลโลกแมนยูยังไม่แพ้ใครเลย แล้วชนะติดต่อกันมาต่อเนื่อง แรชฟอร์ดยิงประตูต่อเนื่อง ตั้งแต่กลับมาจากฟุตบอลโลกยิงทุกนัด เป็นสำรองตื่นสาย กูลงสำรองกูก็ยิง วันนี้เจ็บกูก็ยิงประตูชัยให้ช่วยทีม เราจะคาดหวังอะไรมากกว่านี้อีก ถูกไหม นอกจากโมเมนต์ดีๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นแฟนๆยูไนเต็ดภูมิใจกันได้เลย ภูมิใจกันได้เลยกับฟอร์มการเล่นกับผลการแข่งขันน่ะ มันไม่ง่ายนะกว่าจะมาถึงวันนี้แม่งผ่านการทำงานที่โคตรหนักอ่ะ เอาแค่เกมเนี้ยแม่ง 2-1 แต่เป็น 2-1 ที่ลากเลือดหลายคนเหมือนกันนะ เฟร็ดแม่งวิ่งทั้งเกมอย่างเงี้ยบรูโน่วิ่งชิบหายเลยอ่ะแล้ววิ่งแบบทั้งขึ้นทั้งลงไล่บอลออกบอล ระหว่างวิ่งตอนไม่มีบอลต้องวิ่งไล่ด้วยเราต้องคิดด้วยต้องอ่านเกมด้วยต้องขยับช่วยเพื่อนด้วยต้องประคองตำแหน่งอีกเฮียโคตรเหนื่อยแม่งเหนื่อยมากแบบโหให้กำลังใจทีมแล้วก็ภูมิใจกับทีมเลยครับทุกคนมีความสุขกับวันนี้ได้เลยอ่ะแล้วก็ส่วนอนาคตเราจะไปได้ถึงไหนเทนฮากบอกแล้วมีนาคมผ่านไปเมื่อไหร่เราค่อยย้อนมาดูว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนเราอยู่จุดไหนของตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกบอลถ้วยเราอยู่ในจุดไหนบ้างของแต่ละรายการเมื่อผ่านมีนาคมไปเราค่อยย้อนมาดูวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือโฟกัสกันแบบเกมต่อเกมหลังเกมวันนี้เราชนะเราทำงานหนักมีความสุขกันให้เต็มที่ครับแล้วเกมต่อไปก็ไปสู้กันใหม่